ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง LSMBET369 กันด้วยนะครับวันนี้เรามากลับมาที่ค่าย Microgaming อีกครั้งหนึ่งนะค่ายนี้มีเกมน่าเล่นเยอะนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมชื่อว่า Battle Royale นะครับผมโอเคก็จะเป็นงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาวันนี้ผมมาด้วย 1,000 เลยนะ ไป โอเคมาก็รูปแบบของการเล่นเกมนี้นะครับผมก็คือ ทุกครั้งคือทุกการเล่นเนี่ยมันจะเป็นการ battle กันนะครับผมระหว่าง monster ฝั่งเราแล้ว monster ฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเคมาอาจจะยังฟังไม่เข้าใจเนาะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูกันนะ ก็ตรงนี้จะเป็นการ set bet นะครับผมเมื่อการ bet ประมาณเท่าไหร่ก็สามารถเลือกเซตกันได้นะวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเริ่มที่100ก่อนเลยแล้วกัน โอเคนี่ auto play นะครับผมคือกดเล่น auto นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะกด play เล่นอัตโนมัติให้คุณได้ดูกันก่อนนะครับ โอเคมา เนี่ยเห็นไหมคือมันจะสุ่มการ์ดพลังโจมตีมาครับผมแล้วมันจะโจมตี monster ฝั่งตรงข้ามนะอุ๊ยเอาว่า double attack มาครับผมโอเค ได้เลยครับแต่ถ้าเกิดสุ่มได้การ์ดกระโหลกนี่คือแบบว่าตัวละครเราแพ้นะคือเราไม่ได้ในตานั้นนะครับผมเนี่ยแล้วพอชนะนะครับผมนี่ก็จะได้เงินมาประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้คือรูปแบบการเล่นเนาะต่อไปนี่คือ fast นะครับผมโหมด fast เนี่ยคือเดี๋ยวผมจะกดเล่นด้วยอธิบายไปด้วยเลยนะผมมันก็จะสุ่มการ์ดให้โดยอัตโนมัติแบบสรุปมาให้เลยนะผมว่าผลประกอบการตานี้เนี่ยเราได้เท่าไหร่นะครับ ตานี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะชนะแค่ตัวเดียวนะครับไม่เป็นไรครับมา ต่อมา auto play นะครับผมจะเล่นทั้งหมดกี่ครั้งอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะผมเอาตัวอย่างสัก5ครั้งก่อนแล้วกัน โอ้โหแพ้ล้วนเลย มารอบนี้ มาโอ้โหส่งตัวสองตัวสองก็แพ้ครับผมไม่เป็นไร อุ้ยไม่ได้วะ โอเครูปแบบการเล่นเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอธิบายกันแบบว่าเข้าใจกันง่ายๆเนาะอุ๊ย ตานี้เราได้อยู่ครับผมโอเคเฮ้ยอะไรอะ monster ตัวใหม่หรอ เอาว่ามี monster ตัวใหม่มาให้เราเปลี่ยนการ์ดด้วยครับผมอ๋ออันนี้คือเซต standard เนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเซตใหม่นะครับโอ้ โอเคผมขอเลือกเป็นอันนี้ได้ไหม อ๋อนี่ไงคือ อ๋อตรงนี้ครับผมมันจะมีการบอกด้วยครับผมอัตราการชนะของเรานะอย่างนี้อัตราการชนะง่ายนะครับผมแต่ว่ารูปแบบจะเรียกยังไงดีอะ ไอรูปแบบการได้ของเราเนี่ยคืออาจจะได้ไม่เยอะมากเนาะแต่อันนี้นะครับผมคือการได้ของเราจะเยอะขึ้นนะครับแต่อัตราชนะเราก็ลดลงนะอันนี้ก็แล้วแต่คนที่แบบว่าจะเรียกยังไงดีอะ มันก็ต้อง จะเรียก มันก็ต้องมีได้มีเสียครับผมก็อันนี้เป็นการเซตทีมนะแต่ว่าทีมเนี่ยมันเป็นการเซตอัตโนมัตินะครับผมของใครที่อยากเล่นเนี่ยก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะระหว่างนี้ผมขอกดตาไปด้วยเลยแล้วกันโอ้โหเจ๋งเสียหมดเลย โอเคมา ก็ระหว่างนี้ผมขอกดไปด้วยนะครับผมก็ใครที่อยากเล่นนะครับผม Battle Royale นะก็สามารถ มาเล่นกันได้นะครับผมที่เว็บไซต์ LSM99 นะครับผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ด้านล่างแล้วสามารถกดมาสมัครกันได้นะครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็มาที่หน้ากระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมเป็นเลือกค่ายที่เราต้องการจะถอนเงินนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมก็จะถอนเงินค่ายนี้ผม Space Gaming นะครับ โอเคก็กดถอนเงินไปครับผม เห็นไหมครับผมง่ายๆใช่ไหมล่ะทั้งการเติมเงินนะครับผมและการถอนเงินนะง่ายมากเลยนะครับผมกับการเล่นเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมใครที่อยากเล่นนะผมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปสมัครเล่นกันได้นะครับผม และสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ